Denim Essence สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวความรู้สึกหลังจากสวมใส่กางเกงยีน Opaspong's Project 3 The Central ตัวนี้นะครับซึ่งผมใส่มาแล้ว 2,160 ชั่วโมงหรือ 90 วันก็ประมาณ 3 เดือนนั่นเองครับสิ่งแรกที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือความเป็นผ้า unsanforized ที่มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับได้สวมใส่กางเกงยีนผ้าดิบจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของริมบิดหรือขนของผ้าที่ยังมีอยู่ถ้าเกิดเรามองดีๆครับผ้ายังมีขนขึ้นเต็มอยู่เลยเพราะมันไม่ได้โดนอบความร้อนของเครื่อง Sanforization Machine ที่ถ้าเกิดเข้าเครื่องอบตัวนี้ไปขนมันก็จะหายไปบางส่วนแต่ตัวนี้ขนมาเต็มเลยและที่สำคัญนะครับในช่วงเวลา 3 เดือนนี้แหละครับมันเป็นช่วงที่เราสามารถตัดสินใจว่าเราจะสวมใส่กางเกงยีนไปในทิศทางไหนอยากจะเน้น fade แบบ High Contrast หรือจะเป็น Vintage Fade เพราะ ในช่วงเวลา 3 เดือนนี้ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ารอยยับมันเริ่มคงตัวแล้วเห็นไหมครับ ไม่จะเป็นในช่วง whisker ที่อยู่ข้างหน้านี้หรือว่าช่วง honeycomb ที่อยู่ข้างหลังตรงข้อพับขามันทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราอยากจะเล่นผ้าตัวนี้ไปในทิศทางไหนตรงรอยยับของผ้ามันเริ่มจดจำสรีระตำแหน่งของขาของเราแล้วมันก็เริ่มอยู่ตัวแล้วและไอ้ตรงรอยยับพวกนี้แหละครับมันก็จะพัฒนาเป็นรอยเฟดจากการเสียดสีไปในที่สุดมันก็เหมือนกับเป็นทางแยกของคนที่ใส่กางเกงยีนนั่นแหละครับว่าช่วง 3 เดือนนี้กลิ่นมันก็เริ่มมาแล้วเราจะไหวเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้บางคนถึงช่วงเวลา 3 เดือนแล้วก็จริงแต่อาจจะทนกลิ่นไม่ไหวก็จับซักแล้วก็มีหรือบางคนคิดว่ารอยยับของกางเกงเริ่มอยู่ตัวคงที่ผ้าก็เริ่มแข็งขึ้นมันก็เริ่มใส่ได้มันขึ้นก็ลากยาวไปจนถึง 6 เดือนก็มีเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ใครจะชอบแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเลือกแบบไหนในช่วง 90 วันนี้ซึ่งโดยส่วนตัวสำหรับผมนะครับผมเลือกผ้าของ Opaspong's Project 3 The Central ตัวนี้มาเป็นทรงกระบอกตรงมันก็เลยไม่รู้สึกว่าจะอึดอัดแล้วก็จะร้อนเท่าไหร่ซึ่งผ้าน้ำหนัก 18.21 ออนซ์มันก็ ทำให้สวมใส่สบายไม่ได้แบบถึงขั้นที่ผ้าจะหนาแล้วก็ร้อนที่สำคัญเลยก็คือ Opaspong's Project 3 อย่างที่รู้กันว่าด้ายพุ่งจะย้อมจาก Natural Color หรือว่าเป็นสีย้อมจากธรรมชาติดังนั้นนะครับใครที่เคยสวมใส่ผ้า Natural Color มาแล้วก็น่าจะรู้ว่ามันจะมี feel ความรู้สึกของการสวมใส่ผ้าที่ต่างไปจากพวก Synthetic Indigo ก็คือมันจะเหมือนฟิล์มเคลือบของสารจากต้น Indigofera หรือว่าต้น Indigo ที่เรานำมาหมักเป็นสี Indigo นั่นแหละครับมันทำให้ได้รู้สึก feeling แบบนั้นแล้วก็ความหอมของสีก็จะต่างจาก Synthetic Indigo ด้วยเช่นกันใครที่เคยได้ลองใส่ Natural Color หรือว่า Natural Indigo ก็น่าจะรู้กันนะครับว่ามันความต่างจากสี Indigo สังเคราะห์มันเป็นยังไงกันบ้างซึ่งผมชอบมากๆเลยแล้วเวลาผมถ่ายรูป Opaspong's Project 3 The Central ตัวนี้ครับเห็นไหม เนี่ยมันจะมีผ้าขาวม้าเนี่ยโผล่ขึ้นมามันทำให้กางเกงตัวนี้เด่นสะดุดตามากๆเลยใครที่เลือกภาคไหนก็จะเป็นผ้าของภาคนั้นแหละครับเวลาเราถ่ายรูปทุกครั้งอ่ะมันจะทำให้สร้างความแตกต่างเป็น unique ของกางเกงยีนตัวนั้นและที่สำคัญเลยนะครับจากการที่ผมสวมใส่กางเกงยีนจากผ้าหมาดๆตอนที่เพิ่งเริ่มใส่อะครับมันก็ทำให้รอยยับคงตัวเห็นไหมครับ90วันเนี่ยแสงสีฟ้าก็เริ่มมาแล้วมันทำให้คนที่ใส่มาแล้ว90วันติดต่อกันนะครับมันเริ่มมีกำลังใจในการสวมใส่แล้วก็เริ่มเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของกางเกงยีนจากรอยเฟดจางๆนี่แหละครับผมคิดว่า90วันนี้กางเกงของคุณเองก็น่าจะมีลายเซ็นเป็นของตัวเองแล้วและน่าจะรู้กันแล้วว่าสรีระร่างกายช่วงขาของเราเป็นแบบไหนแต่อย่าลืมนะครับว่าแต่ละทรงไม่ว่าจะเป็นกระบอกเล็กกระบอกตรงหรือกระบอกใหญ่มันก็จะได้รอยยับและรอยเฟดที่ต่างกันออกไปอีกจริงๆเห็นกางเกงผมเป็นแบบนี้3เดือนรอยยับเริ่มมาแล้วแต่ให้ไปดูของผู้เข้าแข่งขันคนอื่นในรายการ Indigo Invitational นะครับ3เดือนของคนเรามันไม่เท่ากันจริงๆบางคนใกล้จบแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาใส่กันเร็วขนาดนี้ไปทำอะไรกันมาบ้างไปบู๊กันขนาดไหนถึง3เดือนมันสร้างความแตกต่างกันกับสาย indoor หรือว่าสายในที่ร่มแบบผมขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรครับระยะเวลาการแข่งมัน360วันยังมีเวลาอยู่ก็ใส่ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบซึ่งความ contrast ของ Opaspong's Project 3 The Central ผมคิดว่าน่าจะมาเยอะแน่นอนเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรอย fade ที่เกิดขึ้นจากการเสียดสีไปทีละนิดทีละนิดของผมและความสว่างของเฉดสีจากการย้อมด้ายพุ่งจากแก่นฟาง ผมจะให้ดูเข็มขัดข้างหลังเห็นไหมครับนี่เริ่มมี รอย fade ละสีสว่างมากเลยอีกจุดหนึ่งที่จะมองข้ามไปไม่ได้เลยก็คงจะเป็นตัว Silver 925 ไม่ว่าจะเป็น กระดุมหรือว่า rivet มันเริ่มมี patina ที่เกิดขึ้นจากเหงื่อของผมที่ซึมจากร่างกายเข้าสู่เนื้อผ้าไปทุกวันทุกวัน เห็นไหมครับมันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแล้วนี่ rivet เองก็เหมือนกัน ดังนั้นนะครับหวังว่า3เดือนของแต่ละคนก็น่าจะถึงจุดที่จะตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนในการสวมใส่กางเกงยีนปั้นเฟดมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่ความชอบของเราเราอาจจะไปซักเลยก็ได้หรืออาจจะใส่ต่อก็ได้อย่าไปตามใครหรือเห็นใครที่ใส่แล้วทำไมเขาใส่เร็วทำไมเขาใส่เฟดไวขนาดนี้ใกล้จะจบแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับใส่ให้เรามีความสุขที่สุดใส่ให้เป็นตัวเราที่สุดเพราะหน้างานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละคนก็จะมีความเร็วในการสวมใส่และจบที่แตกต่างกันแต่เส้นชัยเราเหมือนกันในที่สุดยังไงกางเกงมันก็เฟดใส่ไปเรื่อยๆครับและผ้าของ Opaspong's Project 3 ก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อไปที่ทาง Picker Work ได้เลยครับซึ่งในแต่ละภาคทั้ง4ภาคนี้ก็จะไม่เหมือนกันรับรองคุณจะได้กางเกงยีนที่มีความเป็น unique ส่วนตัวของตัวกางเกงไม่ซ้ำกันแน่นอนผมคิดว่าเป็นกางเกงที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยอีกตัวหนึ่งได้ดีมากๆเลยนั่นกางเกงยีนตัวนี้ซ่อนเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีใน ประเทศไทยของเราได้อย่างดีมากๆ 90 วันของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนสวมใส่ในระยะเวลา 90 วันแล้วจะตัดสินซักหรือจะตัดสินไปต่อก็มาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับ